จาก EP ที่แล้วค่ะ นางเอกของเราได้ติดอยู่บนชิงช้าสวรรค์กับพระเอก และมันก็ทำให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับบทภาพยนตร์ แต่ทว่าในตอนนั้นชิงช้าสวรรค์เกิดการกระตุกทำให้นางเอกเสียหลักเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเอก และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในช่องดูแต่ซีรีส์ในซีรีส์เกาหลี Lovely Runner EP ที่ 15 ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ประกาศว่าระบบไฟฟ้าของชิงช้าสวรรค์ได้ขัดข้องทำให้ทั้งคู่ต้องค้างตึงอยู่อย่างนั้น ในขณะนั้นค่ะ พระเอกก็ได้มองนางเอกนะคะ แล้วก็พูดกับตัวเองว่าในเวลาแบบนี้นางเอกยังจะหลับได้อยู่อีกหรอ ด้วยความสงสัยค่ะ เขาเลยเอามือไปแตะที่หน้าผากปรากฏว่าเธอตัวร้อนจี เมื่อทุกอย่างกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ พระเอกก็เลยอุ้มนางเอกออกจากชิงช้าสวรรค์ค่ะ โดยไม่ได้แคร์สายตาใครทั้งนั้น ในขณะนั้นนางเอกกำลังไข้ขึ้นและมีอาการหนาว เขาก็เลยเอาผ้าห่มมาห่มให้เธอ เธอได้ละเมอค่ะ จับมือของพระเอกเอาไว้ แล้วก็เรียกชื่อของพระเอก ทางด้านผู้จัดการของพระเอกค่ะ ก็เข้ามาเจอนะคะ แล้วก็บอกว่าทำไมไม่พาเธอไปส่งบ้าน พี่จะให้เธอนอนที่นี่จริงๆหรอ เมื่อนางเอกตื่นขึ้นมานะคะ เธอก็มองไปรอบๆ ปรากฏว่านี่คือห้องของพระเอก หลังจากนั้นค่ะ เธอเองนั้นจึงรีบลุกแล้วก็เดินออกจากบ้านพระเอกให้เร็วที่สุดค่ะ พระเอกที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเขาก็เดินมาเจอกับนางเอกพอดี เขาได้บอกกับนางเอกว่าจะไม่ตอบแทนบุญคุณกันบ้างเลยเหรอ ฉันน่ะเป็นคนตอบแทนบุญคุณ แต่เอาไว้ตอบแทนที่หลังได้ไหม วันนี้ฉันต้องกลับบ้าน ถ้าอย่างนั้นก็กินข้าวมื้อเช้ากับผมสักมื้อ เพราะเมื่อวานผมดูแลคุณทั้งคืนจนไม่ได้กินข้าว เมื่อนางเอกค่ะมานั่งกินข้าวกับพระเอก พระเอกก็ได้ตักข้าวให้กับเธอนะคะ แต่ทว่าเหตุการณ์นี้มันเหมือนเกิดขึ้นแล้ว เขาได้เห็นภาพแดจาวู ในตอนนั้นเองนะคะ พระเอกก็ได้ใช้มือของเขาค่ะ ไปแตะที่หน้าผากของนางเอกเบาๆ เพื่อที่จะดูว่านางเอกไข้ลดแล้วหรือยัง แต่ปรากฏว่าสิ่งที่พระเอกทำค่ะทำให้นางเอกถึงกับสตัน จากนั้นค่ะ พระเอกก็เลยถามนางเอกว่าจะตอบแทนบุญคุณเขายังไงบอกมา นายจะให้ฉันตอบแทนบุญคุณนายเรื่องอะไรล่ะ ผมก็แค่ไม่อยากให้คุณลาออก เพราะถ้าบริษัทเสียคนที่มีความรู้และความสามารถอย่างคุณไปบริษัทจะเสียหาย และอีกอย่างหนึ่งความฝันของคุณคือการทำหนัง ผมคิดว่าคุณไม่ควรทิ้งความใฝ่ฝันของคุณ นั่นมันก็ถูกนะ แต่ความฝันของฉันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ฉันอยากให้คนที่ฉันรักใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วคนคนนั้นคือใครเหรอครับ มันคือความลับและเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันต้องลาออก ในขณะเดียวกันค่ะ แทยองได้มาที่บ้านพระเอกนะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลกับหน่วยรักษาความปลอดภัยค่ะ เกี่ยวกับเบาะแสของคนร้าย และมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พระเอกและนางเอกนะคะ ลงมาพอดี นางเอกลงมาค่ะ เห็นว่าคนเยอะนางเอกก็เลยแก้ต่างค่ะว่าเธอเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วเธอก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องบทหนัง ที่พระเอกนั้นจะเล่นหนังให้กับเธอ และเธอก็เป็นคนวางแผนค่ะ เธอก็เลยถามแทยองค่ะว่าแทยองมาทำอะไร แทยองบอกว่าเขามาทำงาน แล้วตอนนี้เขาเสร็จธุระแล้วกลับพร้อมกันไหม เธอเองค่ะก็กลับพร้อมแทยอง ตัดภาพมาที่พระเอกกันบ้างนะคะ พระเอกก็ขึ้นมาเนี่ยวีนฉ่ำเลยค่ะ ไหนบอกว่าเธอโสดไง แล้วเธอก็ไม่มีแฟนด้วย แล้วนี่มันอะไร เมื่อตอนนั้นก็ละเมอจับมือเขาอีกทำไมเธอหลายใจอย่างนี้นะ พอพูดเสร็จนะคะ พระเอกก็เอาผ้าห่มที่นางเอกเคยห่มอยู่เอาไปซักซะเลย ทางด้านพี่ชายแล้วก็เพื่อนของนางเอกนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อของมากินเพียบเลยค่ะแล้วก็กินแบบทิ้งๆขว้างๆแม่ก็เลยด่าไปเลยค่ะยกใหญ่ว่าทำไมพวกแกทำตัวเหมือนเศรษฐีขนาดนี้เนี่ยขอบขนมปังแกยังไม่กินเลย แต่แม่ก็ไม่รู้นะคะว่าเพื่อนของนางเอกแล้วก็พี่ชายของนางเอกเนี่ยถูกรางวัลทางฝั่งนางเอกเองนะคะ วันนี้เธอก็มาที่บริษัทค่ะ เพื่อมาขอโทษกับประธาน ที่เธอนั้นวู่วามและใจร้อนประธานบอกว่าไม่เป็นอะไรเพียงแค่เธอยกเลิกใบลาออกก็เท่านั้นเธอยังยืนยันค่ะที่จะลาออก แต่ในช่วงที่ยังไม่มีคนมาแทนเธอ เธอจะดูงานให้และควบคุมงานนี้จนกว่าจะสำเร็จ ทางด้านแฮยองเองตอนนี้เขาก็ได้กล้องวงจรปิดมาแล้วนะคะ เขาก็ได้รู้เพิ่มเติมนะคะว่าคนร้ายมีอาชีพขับรถแท็กซี่ แฮยองเองค่ะ พยายามที่จะมองป้ายรถทะเบียนของแท็กซี่คันนั้นนะคะ แต่ถ้าว่ามีรถสปอร์ตคันหนึ่งค่ะขับรถสวนกับรถแท็กซี่ ซึ่งลูกน้องของแฮยองค่ะ ก็ได้บอกแฮยองว่ารถคันนี้คือรถของพระเอก ทางด้านครอบครัวของนางเอกค่ะ วันนี้เขาก็มาอบซาวน่ากัน แล้วก็มาเจอพ่อของพระเอกที่อยู่ที่นี่ด้วย แม่ของนางเอกและพ่อของพระเอกก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกัน
พ่อพระเอกเองค่ะก็เม้าท์มอยซอยเก้าเรื่องลูกชายไว้ซะเพียบ ที่สำคัญยังบอกว่าลูกชายตัวเองยังไม่มีแฟน
แม่เองก็บอกกับพ่อของพระเอกว่าลูกสาวของฉันก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกัน ตัดภาพมาที่พระเอกกันบ้างนะคะ ตอนนี้ค่ะก็เจอซองยาที่นางเอกลืมเอาไว้วันนั้น ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกค่ะ ก็เข้ามาแล้วก็บอกกับพระเอกว่าพี่อยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอายาไปให้กับนางเอกเอง พระเอกค่ะ ก็เลยจัดการไล่ผู้จัดการกลับไปเลย แล้วเขาจะเป็นคนเอายาไปให้เองพอพระเอกค่ะมาถึงที่บ้านของนางเอกนะคะ ก็ซักซ้อมอยู่ในรถตั้งนาน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง หลังจากที่พระเอกซักซ้อมจนมั่นใจแล้วนะคะ ว่าจะเอายาไปให้นางเอกยังไง เขาก็ได้ลงจากรถค่ะ ปรากฏว่าพระเอกได้เห็นนางเอกค่ะกำลังเข็นรถเข็นเด็ก พระเอกก็เลยเข้าใจผิดนะคะ คิดว่านางเอกมีลูกแล้ว เขาก็เลยสะกดรอยตามไปค่ะ แต่ผลปรากฏนางเอกเรียกว่าหลานค่ะ คราวนี้ไอ้ตาวก็โล่งใจเลยค่ะ แต่ทว่าเขาน่ะเผลอไปเหยียบขวดทำให้เสียงดังค่ะ แล้วนางเอกก็เดินมาดู พระเอกเองค่ะจึงรีบหลบขึ้นสไลเดอร์ และก็ไม่รู้ว่าด้วยเวรกรรมหรือนรกแกล้งนะคะ ในขณะที่เขาหลบนางเอกอยู่ไม่ให้นางเอกรู้ตัวนะคะ อินฮยอกก็ได้โทรมาหาเขาค่ะ พระเอกก็ได้หยิบมือถือของเขาค่ะ โยนลงไปในสไลเดอร์ แล้วมันก็สไลด์ไปหานางเอกพอดีเลยค่ะ เธอได้เห็นพอดีค่ะ แล้วเธอก็ตะโกนกลับไปว่าโทรศัพท์ของคุณร่วง เอาปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมลงไปเอง ไม่ต้องสนใจ นางเอกค่ะ ก็เลยมองชื่อคนโทรมา ปรากฏว่าชื่อแบ็คอินฮยอก เธอคิดไปคิดมาค่ะ เธอก็รู้ได้ทันทีว่านี่น่าจะเป็นโทรศัพท์ของพระเอก เธอจึงตัดสินใจค่ะ รับโทรศัพท์แล้วก็เปิด phone คราวนี้ล่ะค่ะ งานหยาบสำหรับพระเอกเลย อินฮยอกได้พูดว่าไอ้ซอนแจทำไมแกไม่รับโทรศัพท์วะ แล้วนี่แกก็ไม่พูดอีก แกจะเอายังไงวะ พระเอกค่ะ ก็ได้สไลเดอร์ลงมาแบบเนียนๆเลยนะคะ นางเอกก็เลยถามว่ามาทำอะไร ไม่ได้มาทำอะไร เธอก็เห็นนี่ว่าฉันมาเล่นสไลเดอร์ตอนกลางคืน สไลเดอร์ตอนกลางคืน และที่บ้านฉันเนี่ยนะทำไมไม่เล่นที่บ้านคุณ อ้าว ก็อยากเล่นที่นี่ทำไมหรอ มาเล่นตอนกลางวันน่ะ คนก็จำหน้าได้ดิ คุณเล่นสไลเดอร์เสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าเสร็จแล้วคุณก็กลับบ้านเถอะ อันที่จริงแล้วผมไม่ได้มาเล่นสไลเดอร์หรอก ผมแค่เอายามาให้คุณ เพราะคุณลืมซองยา แต่ในตอนนั้นค่ะ หลานของนางเอกก็ร้องไห้ พระเอกเลยอาสาจะอุ้มหลานให้ค่ะ แต่อุ้มอีท่าไหนไม่รู้ หลานกลับอ้วกใส่เสื้อพระเอก และนางเอกค่ะ ก็ให้พระเอกมาเปลี่ยนเสื้อที่บ้านของเธอ พระเอกค่ะ ก็ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แต่ในระหว่างนั้นค่ะ พระเอกก็ได้ออกมาหานางเอก นางเอกค่ะ ก็ได้เห็นซิกแพคของพระเอกนะคะ แบบกล้ามปูสุดๆไปเลยอะที่ฉันออกมาเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกนะ เพราะว่าฉันไม่มีเสื้อ นายเข้าไปก่อนไป เดี๋ยวฉันหาเสื้อให้ ในตอนที่นางเอกกำลังหาเสื้อให้พระเอกนะคะ จังหวะมันก็ดวงซวยค่ะ คนที่บ้านกลับมา นางเอกค่ะก็เลยลากพระเอกเข้าไปแอบในห้อง แล้วก็บอกว่าให้อยู่เงียบๆ รอให้คนในครอบครัวเธอนอนก่อน แล้วเธอก็จะให้พระเอกออกจากบ้าน แล้วช่วงในระหว่างรอเราควรทำอะไรกันดีล่ะ เธอเองก็เลยอึ้งไปสิคะว่าจะทำอะไรล่ะ ไม่ทำหรอก เขาได้สำรวจห้องของนางเอกค่ะ ปรากฏว่าเขาเจอนาฬิกา ที่นางเอกเคยใส่ในแคปซูลกาลเวลา ในตอนนั้นค่ะมันหล่นแล้วมันก็พัง เขาก็เลยรับอาสาค่ะ ขอนาฬิกาเรือนนี้นางเอกไปซ่อม สายตาของพระเอกค่ะ ก็ด้านไปเห็นรูปนางเอกที่ใส่ชุดนักเรียนมัธยมปลาย รูปนี้ของเธอน่ารักดีนะ เธอก็เขินม้วนต้วนไปเลยค่ะ แต่พระเอกกลับบอกว่าน่ารักน่ะคือชุดนักเรียนของเธอ พระเอกก็พูดคำว่าน่ารักขึ้นมาอีกค่ะ แต่คราวนี้ค่ะกลับชมนางเอก นางเอกค่ะก็เกิดโวยวายเลยค่ะ ว่าฉันไม่ได้น่ารักอะไรสักหน่อย พระเอกค่ะก็เลยใช้มือของเขามาปิดปากเธอ เพราะว่าถ้าเธอเสียงดังไปมากกว่านี้ แม่จะต้องเข้ามาในห้องแน่ แล้วก็จะต้องรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันสองคน แม่ก็ตะโกนถามจริงๆค่ะ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอคุยโทรศัพท์อยู่ หลังจากที่ทุกคนหลับหมดแล้วนะคะ นางเอกก็ได้พาพระเอกออกจากบ้านค่ะ ในตอนที่ประตูบ้านของนางเอกกำลังจะปิดลงค่ะ พระเอกก็ได้เห็นภาพแดจาวู เป็นภาพจูบอันแสนหวานค่ะ ที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและนางเอกที่หน้าประตูบานนี้ และพระเอกค่ะก็เอามือมาปิดปากตัวเองนะคะ แล้วก็คิดทบทวนว่ามันเรื่องจริงหรือจินตนาการวะเนี่ย หลังจากที่เขากลับมานะคะ เขาก็มา search ดูเน็ตเกี่ยวกับจินตนาการการจูบ อินฮยอกก็เข้ามาพอดีแล้วก็บอกว่านี่แกมีความรักใช่ไหมเนี่ย แกกลับไปเลย แกไม่ต้องมาพูดแบบนี้ ที่ฉันมาในวันนี้ก็เป็นเพราะว่าเพื่อนของฉันสมัยมัธยมปลายเขาเป็นตำรวจ เขาอยากจะพูดคุยกับแกน่ะ เช้าวันต่อมาค่ะ เมื่อพระเอกมาเจอแทซอง พระเอกก็ถึงกับอึ้งเลยนะคะ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้ยังไงเนี่ย แทซองก็เลยบอกว่าเขาตามสืบเรื่องราวของคนร้ายอยู่ที่ลักพาตัวแฟนคลับของพระเอก ซึ่งเขาต้องหาข้อมูลแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติมที่แน่ๆ กล้องหน้ารถของพระเอกน่าจะบันทึกทะเบียนรถแท็กซี่คันนั้นไว้ได้ พอจบเรื่องงานแล้วแทซองก็พูดว่าเขากับนางเอกเนี่ยสนิทกันมาตั้ง 10 ปีแล้วนะ ปรากฏว่ากล้องหน้ารถของเขาได้บันทึกทะเบียนรถของแท็กซี่คันนั้นไว้จริง ๆ และเขาก็จำได้ว่า เขาได้สวนกับแท็กซี่คันนั้น ในตอนนั้นค่ะ ภาพความทรงจำของคนร้ายก็ได้ไหลกลับมาที่หัวสมองของพระเอกอีกรอบหนึ่ง ทางด้านพี่ชายของนางเอกและเพื่อนของนางเอกค่ะ วันนี้ก็ได้เอาฉลากมาขึ้นเงินนะคะ พวกเขาได้กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ค่ะ มีมูลค่ากว่า 400 ล้านวอน วันนี้ที่บริษัทค่ะประธานก็ได้เชิญพระเอกมาพูดคุยเกี่ยวกับบทหนังนะคะ เขาเองได้ยืนยันค่ะว่าเขาไม่อยากให้หนังเรื่องนี้จบแบบเศร้าๆ นางเอกก็เถียงไปค่ะว่าฉันเขียนเรื่องนี้มาแล้วยังไงก็ต้องจบแบบนี้ มันก็เสียความพยายามและความตั้งใจของนางเอกนะสิ เขาก็แค่ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับนางเอกค่ะ จบยังไงก็ได้ นางเอกก็เลยลุกออกไปนะคะ พระเอกก็เลยวิ่งตาม เพื่อที่เขาจะถามนางเอกค่ะว่านางเอกไม่มีแฟนจริงๆหรอ เพราะตอนนี้เขาได้ตกหลุมรักนางเอกเข้าอย่างจังแล้ว มันไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่และเพราะอะไร ที่แน่ๆคือทุกครั้งเขาชอบคิดถึงเธอ ฉันว่าถ้าเป็นไปได้นายอย่ามายุ่งกับฉันจะดีกว่า เพราะว่าฉันนั้นมีคนรักอยู่แล้ว และมันก็เป็นไปไม่ได้เลย และก็อย่าได้มาเข้าใกล้เธออีก พระเอกได้ยินดังนั้นนะคะ ก็บอกกับเธอว่าต่อไปฉันจะไม่ล้ำเส้นเธออีก ขอบใจที่เข้าใจฉัน แล้วก็ขอโทษกับเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมา ต่อแต่นี้ฉันหวังว่านายคงมีความสุขในการใช้ชีวิตนะ วันนี้ค่ะแทซองก็ได้มารับนางเอกนะคะ แล้วแทซองก็บอกว่าไม่รู้ว่าเห็นเธอทีไรฉันก็ชอบสับสนทุกที ทั้งๆที่เป็นเพื่อนกันมา10 ปี ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรนะ แต่ทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกกับเธอมากกว่าเพื่อน เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านค่ะ นางเอกก็เห็นยายนั่งอยู่ เหมือนว่าความทรงจำของยายจะเริ่มกลับมา ยายไม่ได้ลืมทุกอย่าง เพียงแค่ยายท่องอยู่ในโลกความทรงจำเท่านั้น บางครั้งยายก็เลยเหมือนเด็ก5 ขวบ และความทรงจำมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ลบเลือนหรือหายไป ความทรงจำของยายก็จะสลับกันแบบนี้ เช้าวันต่อมาค่ะ พระเอกได้ไปที่บริษัทของนางเอกนะคะ จนได้รู้ว่านางเอกได้ลาออกไปแล้ว เขาเองก็เลยนึกถึงคำพูดของนางเอกที่พูดกับเขาเมื่อคืนค่ะ หลังจากที่พูดคุยกับประธานบริษัทเสร็จเขาก็เดินลงมาข้างล่างเพื่อที่จะรอขึ้นรถ ในตอนนั้นเขาก็ได้ควักเอานาฬิกาสีส้มออกของนาฬิกามันเริ่มทำงานพร้อมกับเพลงโซโนกิ
เสียงติ๊กตอกมา
เขาเองเลยตั้งคำถามกับตัวเองค่ะว่าดนตรีและทำนองนี้มันคืออะไร ประธานบริษัทค่ะได้ส่งข้อความไปหานางเอกว่าพระเอก guideline เพลงโซโนกิมาให้และได้เอามาเป็นเพลงประกอบหนังเรื่องนี้ เมื่อนางเอกได้ฟังเพลงโซโนกิค่ะ นางเอกก็คิดถึง แล้วก็บอกว่าไม่เจอกันซะนานเลยนะ ในค่ำคืนนี้ค่ะ มันเป็นหิมะแรก แล้วพระเอกก็ได้เดินออกมาข้างนอก ในตอนนั้นค่ะ พระเอกได้มีอาการปวดหัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เขาได้เห็นภาพค่ะ ผู้หญิงบนแม่น้ำฮัน และในตอนนั้นพระเอกก็ได้มองไปฝั่งตรงข้ามค่ะ ได้เห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งกางร่มสีเหลือง มันทำให้เขาเกิดภาพซ้อนค่ะ ว่าเขาเคยเจอเด็กผู้หญิงที่กางร่มสีเหลือง และภาพความทรงจำในอดีต ตั้งแต่ที่เขาเจอกับนางเอกในวันที่ฝนพรำเขาจึงตัดสินใจค่ะ เพื่อที่จะวิ่งไปอีกฟากหนึ่งของถนนเพื่อไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้น พระเอกค่ะที่กำลังจะข้ามถนนนั้น เขาก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะคะ เพราะว่าเขามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงกระทันหัน คนร้ายค่ะก็ได้ขับรถมาถึงตัวพระเอกพอดีนะคะ แต่ทว่าแท ซองค่ะก็ได้เอารถเข้าขวางไว้และหยุดเวลาไว้ได้ทัน และก็ทำให้พระเอกปลอดภัยค่ะ ไม่ได้รับบาดเจ็บ ในตอนนั้นเองค่ะ ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกก็รีบวิ่งมาดูเขานะคะ